เมื่อถึงวันเลือกตั้งแต่ติดธุระขึ้นมากระทันหัน จะต้องทำอย่างไรไม่ให้ถูกจำกัดสิทธิ์ไปชมกันเลยค่ะ หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีความจำเป็นไม่อาจไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งได้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปธุระเร่งด่วนพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางได้ เป็นคนพิการทุพพลภาพหรือเป็นผู้สูงอายุไม่สามารถเดินทางเองได้ มีความจำเป็นอยู่ระหว่างการเดินทางออกนอกราชอาณาจักร มีถิ่นที่อยู่ไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า 100 กิโลเมตร ได้รับคำสั่งทางราชการ ให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง หรือมีเหตุสุดวิสัย ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำเป็นหนังสือซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน 7 วันนับแต่วันเลือกตั้ง สามารถแจ้งด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทน หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน แต่หากในวันเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ ให้ไปเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์ค่ะทั้งนี้หากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง บุคคลดังกล่าวจะถูกจำกัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกวุฒิสภา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการการเมือง ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง และตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นทั้งหมด โดยจะถูกจำกัดสิทธิ์ครั้งละ 2 ปี รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส